ยอมรับเลยครับว่าสามารถจัดทำจัดสร้างได้ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ถ้าได้มาเห็นกับตานะครับ ก็จะรู้สึกว่า คนทำนี้สามารถสร้างได้สุดยอดจริงๆครับ พบกับช่อง Thibaan Esantai นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นสถานที่ที่สวยงามที่หนึ่งนะครับ สถานที่แห่งนี้ครับก็คือ นี่บริเวณโดยรอบ เป็นวัดที่มีการแกะสลักหิน โดยพุทธศิลป์นะครับ นี่ก็จะเป็นการแกะสลักพุทธประวัติ ต่างๆนะครับ บริเวณโดยรอบ วันนี้บรรยากาศดีแต่ว่าฝนตกนะครับ นี่บริเวณโดยรอบนะ อันนี้คือแกะสลักจากหินเลยนะครับเนี่ย ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามานะครับ อันนี้เป็น ปราสาทหลวงปู่หินนะครับ ที่สักการะบูชา ชื่อเต็มๆก็คือวัดพระพุทธบาทศิลานะครับ นี่บริเวณด้านใน ตัวนี้เป็นบริเวณโดยรอบ มีการจัดสวนที่ ประดับด้วยหินนะครับ สวยงามมาก ตรงนี้น่าจะเป็นศาลานะครับ ศาลา ตรงนี้ศาลาอะไร ศาลาพระพุทธรูป บริเวณด้านในศาลาด้านหน้า ไปกับพระข้างบนเนาะ มีอะไรให้ดูบ้าง เป็นหินนะ บริเวณด้านใน อันนี้ด้านหลังนะครับ ภาพวาดด้านบนครับ น่าจะยังวาดไม่เสร็จนะครับ บริเวณโล่งนะจะเป็นตัวปราสาท ข้างๆก็จะเป็นศาลา ยอมรับเลยครับว่าสามารถจัดทำจัดสร้างได้ สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ ถ้าได้มาเห็นกับตานะครับ ก็จะรู้สึกว่า คนทำนี้สามารถสร้างได้สุดยอดจริงๆครับ ศาลา เช่นศาลาเหมือนที่พักหรือเปล่าไม่แน่ใจ ศาลา ใหญ่มากครับตรงนี้ แต่ยังทำไม่เสร็จนะครับตรงนี้ น่าจะต้องมีการแกะสลักอีกเพิ่ม ฐานดอกบัว ด้านใน ลวดลายประณีตวิจิตรมากครับ ด้านในนะครับ นี่ด้านหนึ่ง ฝั่งนี้น่าจะยังทำไม่เสร็จนะครับ อาจจะต้องมีการแกะสลักเพิ่มเติม ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ด้านใน มีการคลุมไว้ครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ ด้านข้างนี่ผมสันนิษฐานว่าจะทำให้เป็นทางเดินนะครับ น่าจะเป็นปราสาทแต่ละหลังแต่ละปราง แต่ยังทำไม่เสร็จ ถ้าเสร็จน่าจะสวยงามมากเลยนะครับ นี่ฝั่งด้านหลังปราสาท ศาลาน่าจะเป็นศาลาที่พัก อันนี้บริเวณด้านบน ใหญ่มาก ทางขึ้นนะครับตรงนี้ บริเวณด้านในครับ โอ้โห ตรงมาก น่าจะเป็นที่ก่อสร้างอยู่ นี่ข้างในยังก่อสร้างอยู่นะครับคน ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ถ้าสร้างเสร็จตรงนี้ จะสวยงามมากๆเลยนะครับ นี่องค์พระธาตุ ภาพจากมุมบนนะครับ มุมสูง ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ